You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
หุ้นอีกตัวหนึ่งที่มันได้ประโยชน์จากการเปิดเมืองโดยตรงนะครับก็คือ Out of Home Media หรือว่าสื่อโฆษณาเนี่ย ยังไม่ได้มีการขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยหาหุ้นที่เราคิดว่า 1 ผลกระทบต่อเรื่องค่าเงินจำกัด ผลกระทบต่อเรื่องดอกเบี้ยจำกัด ผลกระทบต่อเรื่องเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวจำกัด แล้วก็ได้ประโยชน์โดยตรงต่อเศรษฐกิจไทย ที่มีการรายงานออกมาทั้งสองสภาว่าเฮ้ยฟื้นตัวกำลังจะเข้าสู่ High Season นะครับนั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่วันนี้ราคาหุ้นผมเชื่อว่าหลายตัวคงมีการปรับตัวลงมาในราคาเปิด แต่เราจะเลือกหุ้นตัวหนึ่งที่แนะนำให้ทยอยสะสม และวันนี้เราเปิดด้วยตัว PLANB วันนี้เรามีการเริ่มต้นคำแนะนำหรือว่า initial coverage ตัว PLANB แนะนำทยอยสะสมซื้อนะครับเดี๋ยววันนี้จะเชิญพีคเข้ามาอัปเดตปูทางก่อนว่าผ่าน PLANB มันทำอะไร และในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาที่มันมีการเพิ่มทุนซื้อกิจการ และทำให้ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของสื่อโฆษณาของประเทศไทยแล้วเนี่ย มีความน่าสนใจในการลงทุนอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวพี่พิสุทธิ์จะเข้ามาอัปเดตในฝั่งของสื่อโฆษณาแล้วก็ top pick ตัวอื่นๆกันนะครับเดี๋ยววันนี้เชิญพีคเข้ามาก่อนเลย Stock Pick ของเราสวัสดีครับพีค
สวัสดีครับพี่บอมครับสวัสดีครับนักลงทุนครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมก็วันนี้ทางเราก็ได้มีการกลับมาเริ่มบทวิเคราะห์ของตัวบริษัท PLANB นะครับ เราก็เริ่มคำแนะนำซื้อนะครับที่ราคาเป้าหมาย 8.41 บาทต่อหุ้น ก็ขอเริ่มที่ภาพอุตสาหกรรมก่อนก็เราคาดว่าเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยจะเติบโตขึ้น 10% year on year ในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ 4% ในปีหน้าก็ภายใต้การเติบโตของตัว GDP เนี่ยที่ปีนี้โต 2.5% แล้วก็ปีหน้าเนี่ยโต 4.3% โดยเราคาดว่าตัวสื่อนอกบ้านเนี่ยจะมีส่วนแบ่งตลาดในเม็ดเงินโฆษณาที่อยู่ประมาณ 9.5% ในปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยส่วนแบ่งของตัวสื่อนอกบ้านจะขึ้นไปประมาณ 10.5% หรือก็คิดถ้าเกิดเป็นการเติบโตในแง่ year on year เนี่ยปีนี้ก็จะโต 6% แล้วก็ปีหน้ามองจะโต 15% กลับมาในแง่ของบริษัทนะครับเราคาดว่า PLANB เนี่ยจะมีรายได้เติบโต 35% จากปีก่อนในครึ่งปีหลัง แล้วก็จะโตอีก 17% ในปี 2023 แล้วก็อีก 10% ในปี 2024 อันนี้ในแง่ของรายได้ซึ่งถ้าเทียบกับตัว pre covid เนี่ยหรือปี 19 เนี่ย รายได้ของปีนี้เนี่ยคิดเป็น 123% ของ pre covid ปี 23 เนี่ยคิดเป็น 143% แล้วก็ปี 24 เนี่ยคิดเป็น 159% ก็หลักๆการเติบโตของรายได้เนี่ยก็มาจากการที่บริษัทเนี่ยใช้โอกาสในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีมากนะครับก็ซื้อกิจการของคู่แข่ง ที่เป็นตัวทำธุรกิจสื่อนอกบ้านนะครับอย่างตัว Marco Aqua Ad และก็ Broadway ซึ่งเรื่องนี้นะครับนอกจากจะขยายตัวโครงข่ายสื่อนอกบ้านของ PLANB เนี่ยก็ยังช่วยลดตัวคู่แข่งแล้วก็ทำให้การแข่งขันในการตัดราคาในสื่อนอกบ้านเนี่ยลดลงนะครับจากการที่ PLANB เนี่ยก็สามารถควบรวมตลาดของสื่อนอกบ้านได้อย่างสำเร็จแล้วก็ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งก็ในแง่ของกำไรนะครับเราก็คาดว่าตัว PLANB เนี่ยจะเพิ่มกำไรเฉลี่ยได้ 24% ใน 3 ปีข้างหน้า ซึ่งในแง่ของกำไรเนี่ยก็จะเพิ่มเร็วกว่ารายได้ก็เนื่องจากโครงสร้างของบริษัทเนี่ยเรามองว่ามีต้นทุนเนี่ยค่อนข้างสูง ต้นทุนที่เป็นค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวค่าเช่าค่าเสื่อมค่าไฟ ก็ ทำให้ตัวรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะลง bottom line ทำให้ตัวกำไรเนี่ยมีภาพการเติบโตที่ดีกว่า แล้วก็รวมถึงในธุรกิจอื่นๆที่บริษัทเข้าไปทำนะครับที่เป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆเช่นตัวมวยไทยที่เห็นตัวราชดำเนิน World Series มี BNK มี The Voice Thai League แล้วก็พวกการถ่ายทอดสดต่างๆเช่นพวก Asian Games Olympic เนี่ย ก็จะเติบโตคู่ไปกับตัวรายได้โฆษณาที่บริษัททำนะครับด้วยอัตรากำไรแล้วก็ความต้องการในการ ใช้เงินลงทุนที่ต่ำกว่า ในขณะที่ปัจจัยกดดันในราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็มองว่ามันก็มีอยู่ประมาณ2เรื่องก็คือ1คือการเพิ่มทุนในช่วงที่ผ่านมาและอีกอย่างก็คือความเสี่ยงของการเปลี่ยนผู้ว่ากทมใหม่ โดยในเรื่องของการเพิ่มทุนเนี่ยเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย PLANB จะเริ่มหยุดการเพิ่มทุนแล้วแล้วก็จะมุ่งเน้นในการเพิ่มประสิทธิภาพของตัว advertising ที่เขามีอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะว่าเขาก็ซื้อธุรกิจมาเยอะแล้วตอนนี้เขาก็คิดว่าตัวเลขเขาเนี่ยค่อนข้างเพียงพอในปัจจุบันแล้ว ก็ทำให้เขาโฟกัสในการเพิ่ม U rate มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเรื่องนี้ก็ยังส่งผลให้ตัวความสามารถในการ อำนาจในการต่อรองของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย ก็ในแง่การเพิ่มทุนเนี่ยก็เชื่อว่าตัว ROE ของบริษัทนะครับที่มันจะมีการ dilute ลงจากการเพิ่มทุนเนี่ยจะเริ่มกลับมาเท่ากับช่วงก่อน pre covid ที่เคยทำได้อยู่สักประมาณ 14% เนี่ยในช่วงปี 2023 ถึง 24 ในขณะที่เรื่องผู้ว่ากทมคนใหม่เนี่ยผมมองว่ามันก็มีโอกาสความเสี่ยงที่เขาจะเข้ามาจัดระเบียบของตัวธุรกิจ หรือตัวป้ายโฆษณาที่เป็นตัวสื่อนอกบ้านเนี่ยและก็รวมถึงการกำหนดอัตราภาษีใหม่ ที่เกี่ยวกับตัวป้ายดิจิทัลอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงระยะสั้นที่อาจจะต้องมอนิเตอร์ต่อไปแต่เรื่องผลกระทบณปัจจุบันบริษัทหรือและก็เราเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นผลกระทบมากนักนะครับและคิดว่าตัวความเสี่ยงนี้ก็อาจจะต้องมอนิเตอร์ต่อไปก่อน ในแง่ของราคาเป้าหมายที่เรา derive มาที่ 8.41 บาทเนี่ย ผมก็ใช้วิธี 2 วิธีมาผสมกันก็คือวิธีแรกคือ DCF ที่ เราใช้เพื่อ capture ภาพระยะยาวกับวิธีอีกอันนึงคือ PER ที่เราใช้เพื่อ capture ภาพระยะสั้น แล้วมาผสมกัน โดยราคาเป้าหมาย 8.41 บาทเนี่ยเราใช้ DCF เนี่ยคิดมาได้ 7 บาท แล้วก็ PER เนี่ยคิดมาได้ 9.8 บาทเอามาเฉลี่ยกันก็ได้ 8.41 บาท ซึ่งสรุปนะครับก็คือตัวกำไรครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็มองว่ามันก็ยังฟื้นตัวอยู่แต่อาจจะมีการชะลอความเร็วในการฟื้นตัวลงไปบ้างครับจากตัวฐานต่ำปีที่แล้วที่เป็นช่วงโควิดที่ทุกอย่างมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็ ตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงปีนี้แล้วก็ครึ่งปีหน้านี้น่าจะเป็นตัว drive หลักทำให้ตัว PLANB เนี่ยมีกำไรมากขึ้นรวมถึง ตัวธุรกิจที่เขาเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็ U rate ที่ดูจะเพิ่มขึ้นเนี่ยจะลง bottom line เยอะทำให้ตัวกำไรของเขาเนี่ยมีการเติบโต สวยงามในอนาคตครับก็สรุปนะครับซื้อแนะนำซื้อหุ้น PLANB นะครับที่ราคาเป้าหมาย 8.41
ครับผมแชร์อย่างนี้ให้ฟังแล้วกันคืออย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นมาว่าตอนนี้ถ้าเราจะหาหุ้น domestic ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่ตอนนี้เลี่ยงต่างประเทศไปก่อนพอมีสถานการณ์เมื่อคืนนี้เป็นอย่างเงี้ยนะครับเรามาอยู่ใน domestic นะครับที่ได้ทั้งฝั่งของการอัปเกรด GDP consumption เติบโตกำลังจะเข้าสู่ high season นะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเริ่มกลับมาความเชื่อมั่นของบริษัทเริ่มกลับมาอัดเม็ดเงินสื่อโฆษณาอีกครั้งนะครับในรอบ3ปีนะครับเราอยู่ในโควิดเนี่ยมา 2-3 ปีนะครับก็เป็นไตรมาสแรกไตรมาส 4 ปีนี้ที่หลายบริษัทเนี่ยกำลังจะมีการเริ่มกลับมาพิจารณาในการอัดสื่อโฆษณานะครับแล้วก็ไตรมาส 4 ปีนี้คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีหลายอีเวนต์มากนะครับที่กลับมาเปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของการประชุม APEC นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับนักท่องเที่ยวครั้งแรกรวมถึงประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น เม็ดเงินของรัฐบาลเองที่มีการอัดมาสื่อโฆษณาในแง่ของการเตรียมการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆบริษัทไม่ว่าจะเป็น ICT ไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมติว่าดีล True กับ DTAC ควบรวมกันได้นะครับซึ่งเขาปกติแล้ว True DTAC Advance เนี่ยก็เป็นเจ้าใหญ่ของการอัดเม็ดเงินสื่อโฆษณานอกบ้านอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อของตัว consumption media ตัว หลายๆบริษัทเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้นะครับเริ่มกลับมาอัดเม็ดเงินสื่อโฆษณาผมไม่ได้ไปถึงแค่ Out of Home Media นะครับคุณดูทีวีก็ได้เนี่ยอย่างเนี่ยผมดูล่าสุดเนี่ยผมดูยาย่ากับมาริโอเนี่ยวันพุธวันพฤหัสเนี่ยก็คุณก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเม็ดเงินสื่อโฆษณาทำไมรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณคือโฆษณามันเริ่มยาวกลับมาเป็นใกล้เคียงกับปกติแล้วกับช่วงเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหสื่อโฆษณาแบบดูแป๊บเดียวนะโฆษณาจบละกลับมาดูละครอีกแล้วแต่ตอนนี้เม็ดเงินสื่อโฆษณาต่างๆเนี่ยมันเริ่มไล่เรียงกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับและในช่วงที่ผ่านมาตอนช่วงโควิดเนี่ยนะครับ 2-3 ปีที่หายไปเนี่ย PlanB เขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับคือเขาก็ไป acquire บริษัทไปเพิ่มทุนบริษัทนะครับจนตอนนี้ดูจากกราฟสีเขียวด้านซ้ายมือนะครับ out of home market share ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 22% มาเป็น 25% 26% 32% และล่าสุดเนี่ยเหมือนจะแตะเกือบ 40% แล้วด้วยซ้ำนะครับในฝั่งของตัวกราฟซ้ายแล้วกราฟขวาประกอบปัจจัยกันไปนะคุณจะเห็นได้เลยว่า market share มันค่อยๆขึ้นนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นคีย์สำคัญของใจความของธุรกิจสื่อโฆษณาคือป้ายของสื่อโฆษณา fixed cost มันตั้งไว้ของมันอยู่แล้วก็คือคุณลงทุนป้ายไปแล้วคุณก็กินค่าเสื่อม ธุรกิจหลักๆของธุรกิจนี้นะครับคือ ต้นทุนหลักของป้ายสื่อโฆษณาเนี่ยคือค่าเสื่อมนะพอเวลาค่าเสื่อมหมดปุ๊บนะครับป้ายมันไหลลงกำไรที่มันสร้างมารายได้ที่มันสร้างมาเนี่ยมันไหลลง bottom line เลยนะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคุณสามารถเพิ่ม occupancy rate ได้ซึ่ง occupancy rate เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มตามตัวเศรษฐกิจที่มันเปิดเมืองซึ่งถ้าเราประเมินถูกคือไตรมาส 4 ปีนี้เนี่ย High Season หลายๆบริษัทที่ผมกล่าวมาเนี่ยทั้งหลายๆ Event Play เนี่ยนะครับเริ่มกลับมาอัดสื่อโฆษณาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลา ตัว occupancy rate เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก 50% 55% 60% 65% เนี่ยไอ้ส่วนต่างตรงนี้มันไหลลง bottom line แล้ว margin จะฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อคุณควรไม่ควรไปรอซื้อตอน occupancy rate มัน break แล้วมันพุ่งขึ้นมา ราคาหุ้นมันจะตอบรับอีกแบบหนึ่งคุณควรจะซื้อตอนที่มันแบบตอนนี้ปิ่ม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 อย่างนี้แหละ 50% 60% อย่างนี้แหละนะครับแล้วรอให้มันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาจาก 40 50 60 เนี่ยเป็นช่วงเวลาของการค่อยๆฟื้นตัวซึ่งเราคิดว่าไตรมาส 4 ปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ occupancy rate จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาแบบโดดเด่น นะครับและถ้าเราลงไปในรายธุรกิจนะครับเราพบว่าธุรกิจอื่นๆของป้ายตอนนี้เริ่มกลับมาใกล้เคียงกับปกติแล้วแต่มันจะมีอยู่2จุดที่มันยังไม่ค่อยขึ้นมาก็คือป้ายที่มันอยู่ทางไปสนามบินแล้วก็สนามบินและอีกอันนึงคือป้ายที่มันอยู่ในรถไฟฟ้าซึ่งมัน make sense เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารถไฟฟ้าตอนนี้นะครับก็ใกล้ก็ค่อยๆเริ่มขึ้นมานะครับแล้วก็สนามบินก็ยังไม่ได้แบบก็คือเราคาดการณ์ว่าปีนี้10ล้านคนปีหน้า25ล้านคนเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่าอะไรพีก็พูดให้ฟังตลอดว่าตอนนี้ ridership ของ BEM กับ BTS ใกล้เคียงแล้วขึ้นมาใกล้ขึ้นมาดีแล้วผมเช็คตัวเลขสัปดาห์ที่ผ่านมารถไฟฟ้าใต้ดินซึ่ง PLANB ทำสื่อโฆษณารถไฟฟ้าใต้ดินด้วยขึ้นมา 400,000 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้2ประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่ occupancy rate ที่มันยังไม่ขึ้นเนี่ยก็คือสนามบินเนี่ยกับรถไฟฟ้าเนี่ยที่มันต้องลิงก์กับการเปิดเมืองเนี่ยไตรมาส4อ่ะไม่ต้องห่วงเลยว่า2อันนี้มันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วมันจะเป็น2ตัวท้ายของ PLANB ที่ดึง occupancy rate ขึ้นมาด้วย นะครับอันนี้ก็เลยเป็นการอธิบายภาพให้เห็นภาพว่าสิ่งที่พีคสิ่งที่ผมกำลังจะพูดมาเนี่ยคือ ค่อยๆซื้อตรง occupancy rate ตรงนี้ผมว่ามันดีกว่าตอนที่คุณไปรอซื้อไตรมาส4ตรง occupancy rate มันเพิ่มขึ้นมาแล้ว นะครับนี่คือเป็นการสรุปตัวรายละเอียดทั้งหมดของ PLANB นะครับจริงๆมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับเรามีบทวิเคราะห์ของเราเนี่ยนะครับ10กว่าหน้าเนี่ยนะครับก็มีทั้ง valuation assumption จริงๆเรามีทั้ง upside risk แล้วก็มีความเสี่ยงทุกอย่างด้วยนะต้องคุณสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็พีคท้ายนิดนึงเราประเมินมูลค่า2แบบถูกไหมครับแล้วเรา blended รวมกันถ้าเป็น DCF เนี่ยเราได้กี่บาทถ้าเป็น
ครับ
PE เราได้กี่บาทนะครับ
ครับถ้าเกิดเป็น DCF เนี่ยเราได้7บาทเพราะว่าอันนี้เป็นภาพระยะยาวDCF ก็จะ
อืม อืม
capture ภาพระยะยาวได้ดีกว่าแล้วก็ระยะสั้นเราใช้ PE เราได้ 9.8 บาทครับผมมา blend กันครึ่งๆ
โอเคครับก็คือประมาณ range ของมันเนี่ยก็คือตัวปลายทางเนี่ยอยู่ที่ 9.8 แต่ว่าเรา blended average รวมกันมาเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือ occupancy rate Q3 เนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นนะครับเราต้องไปดูเปิดเมืองไตรมาส 4 ไตรมาส 1 ปีหน้านะครับแล้วก็ถ้าทำทุกอย่างได้ตามแผนเนี่ย PE band ก็จะขึ้นไปถึง 9.8 แต่ตอนนี้เรา blended อยู่ประมาณ 8.4 นะครับนี่ก็คือเป็นภาพรวมนะครับแล้วก็จะมีคำถามถามขึ้นมานะครับถามว่าแล้วกลุ่มสื่อเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับ PLANB นะครับกับตัวที่พี่พิสุทธิ์ cover อย่าง Major นะครับมันมีความเหมือนความต่างยังไงนะครับแล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันก็ out for media เหมือนกันนะครับพี่พิสุทธิ์ขอคอมเมนต์เรื่องนี้นิดนึงครับสวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
ครับสวัสดีครับ ครับ ตอบคำถามของบอมนะครับก็จริงๆเราแนะนำซื้อทั้งสองตัวนะครับเพียงแต่ว่า ในเรื่องของการฟื้นตัวเนี่ยเรามองว่าตัว PLANB เนี่ยดูน่าสนใจ นะครับ แล้วก็โครงสร้างต้นทุนของทั้งสองรายเนี่ยมันต่างกัน ของ PLANB เนี่ยส่วนใหญ่เป็นต้นทุนคงที่ อย่างที่พีพูดอย่างที่บอมพูดนะครับแต่ของเมเจอร์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นต้นทุนผันแปร ความแตกต่างกัน ของสองแบบก็คือ ถ้ารายได้ไหลมา คนที่เป็นต้นทุนคงที่เนี่ยจะโตเร็วกว่าคนที่เป็นต้นทุนผันแปร ต้นเมเจอร์ทำไมมีต้นทุนผันแปรเยอะเพราะว่าต้นทุนหลักของเขาเนี่ย40เกือบ 50% เนี่ยมาจากส่วนแบ่งรายได้ให้กับสตูดิโอ อย่างเช่นเขาฉายหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยเราเก็บจ่ายค่าตั๋ว100บาทเนี่ย 45-50 บาทเนี่ยเอากลับไปจ่ายให้สตูดิโอแล้ว แต่เพราะมันเป็นค่าถ่ายทำที่แพง นะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการของทางเมเจอร์อันที่หนึ่ง อันที่สองเวลาเราดูถึงเรื่องเศรษฐกิจกลับมาเหมือนเดิมนะครับ คนออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านเหมือนเดิมเนี่ย คนที่รับผลประโยชน์ทันทีเนี่ย ก็คือตัวกลุ่มสื่อนอกบ้านหรือ PLANB เพราะว่าคนออกไปหมายความว่า eyeballs เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น พอ eyeballs เพิ่มขึ้นเนี่ย เจ้าของแบรนด์ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเม็ดเงินที่ฉันใส่เข้าไปเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพ แต่คนกลับเข้าไปนอกบ้านคนกลับไปเดินห้าง ก็ไม่ได้ทั้งหมดที่จะไปดูหนังทันที นะครับอาจจะไปทำอย่างอื่น นะครับไป ช้อปปิ้งกินข้าวนะครับหรือสันทนาการอื่นๆนะดูหนังก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะผมเปรียบเทียบง่ายๆนะเวลาคุยกับพีก็คือว่า PLANB เหมือน AOT คือคนออกมายังไงก็ต้องผ่านสนามบิน นะครับส่วนจะขึ้นจะไปทางไหน จะขึ้นเครื่องบิน ไกลหรือใกล้เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นอีก step หนึ่งแล้วก็คือคล้ายๆเมเจอร์ มีทางเลือกมี destination ให้ดูนะครับที่จะต้องไปจัดการดังนั้นเนี่ยเราจริงๆเราชอบทั้งสองตัวก็คือเราเชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจปีหน้าเราดีกว่าโลก นะครับการ กระตุ้นกำลังซื้อกลับมารัฐบาลใหม่เข้ามามีการกระตุ้นตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยกลุ่มสื่อก็จะเป็นกลุ่มที่น่าได้รับประโยชน์นะครับแต่ถ้าตอนนี้ต้องเลือกเนี่ยเราก็จะเลือก PLANB ก่อนแล้วค่อยเลือกเมเจอร์ครับผม
โอเคได้ครับนั่นก็คือเป็นตัว Stock Pick ของเราในวันนี้นะครับว่าคำถามคือถ้าราคาหุ้นวันนี้เปิดมาตลาดเนี่ยคงแดงกันเกือบหมดแหละนะครับถามว่าจะเลือกซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ยวันนี้เราก็แนะนำซื้อตัว PLANB นะครับจากรายละเอียดที่เราพูดมาตลอด 15 นาทีที่ผ่านมานะครับวันนี้เราก็เลยแนะนำ PLANB เป็นตัว Top Pick นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพีคมากครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคขออนุญาตพี่พิสุทธิ์นิดนึงนะครับก็คือเรามาต่อกันในประเด็นที่2นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตอนเที่ยงๆเนี่ยนะครับก็มีข่าวออกมานะครับจากหลายสำนักข่าวนะแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตดึงของตัวฐานเศรษฐกิจมานะครับนั่นก็คือเรื่องที่บอกว่า กสทช.นะครับอาจจะใช้คำนี้ด้วยกันว่าอาจจะไม่มีอำนาจเคาะในเรื่องของดีลนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่นะต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้มีการ confirm นะครับซึ่งเห็นบอกว่าจะมีการประชุมเร็วๆนี้ด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปเอาข่าวมาจากไหนนะครับว่าเคาะแล้วว่าไม่มีอำนาจก็เลยงงๆนิดนึงวันนี้ก็เลยถือโอกาสชวนพี่พิสุทธิ์ก็มาคุยกันว่า มีอำนาจหรือไม่มีอำนาจเนี่ยจะเคาะเมื่อไหร่และถ้าเคาะออกมาว่าไม่มีอำนาจความหมายคืออะไรครับ
ได้ครับก็ มันก็เป็นเรื่องแบบนี้จะเกิดได้เฉพาะในประเทศอย่างเรานะครับ เล่าเท้าความนิดหนึ่งนะครับแล้วกสทช.เองเนี่ยก็ในฐานะที่เป็นผู้คุ้มกฎเองเนี่ยก็ได้รับ แรงกดดันนะครับจากรอบด้านนะครับ แน่นอนเราก็ต้องคิดดูเอาหมวกเขามาใส่นะครับถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเราก็คงไม่อยากที่จะทำอะไรที่ เกินขอบเกินอำนาจทางกฎหมายแล้วก็ไม่อยากจะไม่ทำอะไรที่กฎหมายให้อำนาจดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไปถามคนนู้นถามคนนี้ถามหน่วยงานต่างๆไปเรื่อยนะครับก็จะมีเรื่องของศาลปกครองที่มีการ มีคดีความกันแล้วก็ไปให้ปากคำศาลปกครองมาไม่พอก็ต้องถามกฤษฎีกาก็คือเหมือนเป็นทนาย ของหน่วยงานรัฐนะครับซึ่ง กฤษฎีกาเคยปฏิเสธมาแล้วที่ไม่ให้ความเห็นนะครับแต่รอบนี้ถามเข้าไปใหม่ผ่านทางคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็มีข่าวลือออกมาว่ากฤษฎีกาเตรียมจะให้ความเห็นนะครับ ก็ ซึ่งความเห็นของกฤษฎีกาเนี่ยแน่นอนมันก็มี2ทางคือ1กสทช.มีอำนาจกับ2กสทช.ไม่มีอำนาจนะครับอันนี้เราไม่มีความรู้เพียงพอที่จะฟันธงลงไปได้ว่ามีอำนาจหรือไม่มีอำนาจนะครับ
อืม
แต่ถึงแม้ว่าถ้ากฤษฎีกาตีความว่ากสทช.ไม่มีอำนาจเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ากสทช.จะ จำเป็นต้องใช้ ต้องทำตามสิ่งที่กฤษฎีกาบอก นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวคณะกรรมการอีกนะเพราะอย่าลืมว่ากฤษฎีกาเนี่ยไม่ใช่ศาล
อืม อืม ครับ
ศาลเนี่ยถ้าสั่งเดินทางซ้ายต้องซ้าย นะครับ
อืม
แต่กฤษฎีกาสั่งเดินซ้ายอาจจะเดินขวาได้อันนี้เป็นความเป็นอำนาจ ของทางกสทช.คณะกรรมการกสทช.แต่ละท่านอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ถึงแม้ว่าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยถ้าตามข่าวที่หลุดออกมาเนี่ยกฤษฎีกาจะมีการให้ความเห็นนะครับ
ครับ
แม้ว่าจะความเห็นออกมาว่าไม่มีอำนาจนะก็ต้องไปดูว่ากสทช.ที่จะมีการประชุมกันนะ ทั้งตอนนี้ทั้ง5ท่านเนี่ย แต่จะตัดสินยังไงจะตัดสินใจยังไง
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้ากสทช.ตัดสินใจว่าตัวเองไม่มีอำนาจ นะครับ ถือว่าดีกว่าที่เราคาดไว้ นะครับ ดีกว่าที่เราคาดไว้หมายความว่าอะไรคือเราเนี่ยเชื่อว่ากสทช.เนี่ยควรจะต้องมีอำนาจและควรจะต้องใช้อำนาจในการตัดสินใจ นะครับ แล้วเราก็เชื่อว่ากสทช.เนี่ยจะใช้อำนาจในการตัดสินใจอนุมัติการควบรวมของดีลดังกล่าว นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราคิดนะครับแต่ถ้าออกมาเป็นที่ตามข่าวลือที่ออกมาแล้วเมื่อวานนี้หุ้นเริ่มวิ่งเนี่ยก็คือ
อืม อืม
กฤษฎีกาบอกว่ากสทช.ไม่มีอำนาจกสทช.ทำตามกฤษฎีกาก็บอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจแล้วก็เตรียมแค่จะออกมาตรการเยียวยาให้กับผู้บริโภคซึ่งอันนั้นจะดีกว่าที่เราคาดไว้ คือดีกว่าในแง่ของเวลาจะเร็วกว่า แค่นั้นเองนะครับภาพทุกอย่างเหมือนเดิมก็คือเรายังให้ความเชื่อมั่นว่าดีลนี้จะเกิด 100% เหมือนเดิม นะครับซึ่งก็นะผมเชื่อว่าเราน่าจะให้ความเชื่อมั่นที่สูงสุดในตลาดแล้วนะครับ
อืม
ส่วน ส่วนหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะอนุมัติแบบมีอำนาจ หรือไม่มีอำนาจแล้วก็ออกเยียวยาเนี่ย สิ่งที่ตลาดจะต้องติดตามมี2เรื่อง
ครับ
นะครับ
ครับ
เรื่องที่1ก็คือไอ้มาตรการเยียวยาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
อืม
นะครับก็เริ่มมีกระแสมีข่าวหลุดออกมาว่ามาตรการเยียวยาจะต้องเข้มข้นมากๆนะครับและทำให้ มูลค่าเพิ่มจากการควบรวมเนี่ย มันน้อยลง นะครับอันนี้คือแบบที่1ที่จะต้องติดตาม แบบที่2ก็คือไม่ว่าดีลนี้จะผ่านในรูปแบบไหนเนี่ยเราคาดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะนำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแน่นอน นะครับดังนั้นมันก็ยังมีอีก2ปัจจัย นะครับก็คือ1เยียวยา2ศาลปกครองนะครับที่จะยังมากดดันราคาหุ้นสรุปนะครับเรายังแนะนำเหมือนเดิมว่า ตอนนี้ เส้นทางข้างหน้าเนี่ยยังไม่ได้โล่งยังมีอุปสรรคอยู่ แม้ว่าเราจะเชื่อว่าดีลนี้จะเกิดแม้ว่าราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้ในหุ้นสื่อสารในแต่ละตัวเนี่ยได้รวมเอา มูลค่าเพิ่มที่เกิดจากการควบรวมไปแล้ว นะแต่ระยะสั้นเนี่ยเรายังแนะนำให้เป็น trading
โอเค
นะครับหมายความว่าอะไรถ้าราคาหุ้นวิ่งขึ้นมาใกล้ราคา tender เมื่อไหร่ นะครับหรือเกิน ถ้าเกินเนี่ยยิ่งน่าขาย
ขายไปก่อน
ไปก่อนนะครับเราเห็นอย่างเงี้ยมา3รอบแล้ว
จริง
นะครับแล้วเนี่ย
จริงเลย 4.50 บาทซื้อ5
ก็
บาทขาย
ใช่ไหมเราเห็นอย่างเงี้ยมา3รอบแล้วซึ่งแกปมันก็โอเคนะ 10% บวกลบ นะครับผมว่านักลงทุนที่ สามารถที่จะมีความคล่องตัวนะครับซื้อเข้า ราคาหุ้นขึ้นขายราคาลงซื้อ
เข้าซื้อขึ้นปุ๊บ short ลงมา long
นะครับ
อืม
อันนี้ผมว่าก็จะ ผมว่าอย่างน้อยเก็บไปได้แบบ
3 รอบแล้วนะ
15-20% แล้ว return
3 รอบใช่
นะ3 รอบนะครับก็รอบนี้ก็ยังเชื่อเหมือนเดิมนะครับอย่างที่เราบอกยังมีอุปสรรคข้างหน้าอย่างน้อยอีก2อุปสรรค ก่อนที่ดีลจะผ่านและหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าภาพระยะยาวเนี่ย เรามองว่าหุ้นมันจะขึ้นในรูปแบบไหน นะครับ ประมาณนี้ครับ
ได้เลยครับพี่วิสุทธิ์วันนี้ขอบคุณทางพี่วิสุทธิ์มากครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ